สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครั
บั
บ
เป็นอันนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับพ่อหอยนี่
สีล่ามแขว่าท่านพอดีมากก่อน
ฮะ กำลังสิล้างแผล
แมน พอดีมากก่อนก็เลยไทยซีก่อน
ถ่ายให้แนวทาง เอฟ ซี ซะก่อน
อันนี้ท่านที่สอน
จังค่อยสิล้างแผล
ร้อยจีล่ามแข
เอฟ ซี นี่ สำคัญกว่าความเจ็บความไข้เจ้าของคนนี้นี่พ่อหอยนี่โอ้ยคักคักคัก
แมน มันใช้เวลาโดน ล่างใช้เวลาโดน
อ๋อ ล้างรอบนึงใช้เวลาโดนบ่ครับ
แมน
เอาคือว่าได้ยินว่าสิไปถอดแล้วครับเหล็กนี่
เขาบ่ถอดให้เขาว่ากระดูกว่าท่านได้ต่อกันแค่คักว่าซั่น
เนี่ย
อ่า
เอามัน
มันบ่แข็งตัว
มันมันหมอผู้เดียวกันบ่ครับนี่ตรวจแต่ละเทื่อนี่
ผู้เดียวกัน
เนี่ย
อ่า
รอบก่อนไปมาคือว่าสิใกล้สิได้ถอดแล้วสิถอดแล้ว
แมนว่าสิถอดให้รอบก่อนบ่ถอด
อ๋อ
รอบนี้นัดไปอีกไปเอ็กซเรย์เบิ่งอีก
ครับ ครับ
อืม ว่าสิถอดแต่สิถอดบ่ถอด
เอา
อืม เพราะว่าเขาต้องเบิ่งแผลภายในเขาว่ามันตรวจคักไปเขาค่อยมั่นใจจริงๆนะ
ครับ เพราะว่า ไปมารอบที่แล้วนี่เห็นว่ามีกำหนดการที่จะถอดแล้ว
แมน
บัดนี้ไปอีกรอบนี่
อ่า
ว่ากระดูกต่อกันยังบ่ดี
ยังบ่ดีคัก
อ๋อ
ยังบ่แข็งโต
ครับ
กระดูกบ่ทันได้แข็งโตคัก เขาต้องให้กระดูกแข็งโตคักคัก
ครับ
แมน
รอบนี้ไปเพิ่นเอ็กซเรย์เบิ่งบ่ครับ
ไปเพิ่นเอ็กซเรย์เบิ่งรอบนี้
ไปรอบนี้
แมน
โอ้รอบที่แล้ว เพิ่นบ่ได้เอ็กซเรย์
รอบที่แล้วก็เอ็กซเรย์ทุกรอบ แต่ว่า เพิ่นมาเคาะขาเราเบิ่งเพิ่นเอาอัน
ค้อนน้อยๆบ่ครับ
บ่อันเหล็กอันหมอเพิ่นน่ะนะ
ครับ
เหล็กคีบเหล็กเยอะเพิ่นน่ะเปาะเปาะเปาะยังไม่อยู่ตัวดี
ยังไม่อยู่ตัวดีอ๋อแสดงว่าเครื่องเอ็กซเรย์ไปสองรอบนี่ใส่คนละเครื่องกันล่ะผมว่า
แม่น <laughs> ไปสุดที่เพิ่นสิว่าจังได๋หมอก็เลยก็บ่รู้คือกัน
ครับ
เออ
นึกว่าหมอคนละคนโอ้ยเนาะ
เออหมอผู้เดียวกัน
วันที่ยี่สิบเก้าไปอีกรอบนึง
วันที่ยี่สิบเก้าไปอีกรอบนึง
ใกล้แล้วแต่สันใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เอากะ
อ่า
ไอ้นั่นกะ เรื่อง ความเจ็บความไข้เนาะ
แม่นครับ
พ่อหอย ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้จะได้เอาออกใกล้จะหายใกล้จะได้ย่างแล้วจังใดก็ได้ยังได้ก็ให้พ่อหอยหายไวๆครับ
แม่น ย่างได้เนี่ยก็ใคร
ครับ มานี่เอ้าเรียงตัวเลขเขาที่บัดนี้ครับพ่อหอย
ครับ
สองงวดแล้วนี่ครับพ่อหอย
สองงวดออกตัวเก่าเออ
ออกตัวเก้า
แม่น
สัญจร
สัญจร แต่ว่างวดนี้ เป็นเลขฝัน เออ
สองงวดที่หลุดเลขสัญจร
เลขสัญจร
หลุด
หลุด
หลังจากที่เข้ามาสี่
แม่น
หลุดสอง
หลุดสอง
แล้วก็เข้าอีกสี่ป่ะพ่อหอย
แม่น <laughs>
เอาอย่างซั่นเนาะหอยเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่างวดนี้ฝันแล้วว่าติ
ฝันแล้ว
คักบ่ครับความฝันคิดว่า
ฝันแบบนี้เดี๋ยวสิสองความฝันให้ฟัง
เอาลองเล่าเบิ่งครับหอยครับ
ฝันว่าคือจะไปอันนี้ล่ะไป ว่านแห เออ
ไปว่านแห
แม่นคือจะไปว่านแห บัดนี้บ่ได้ว่านไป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 พุ่นว่าซั่นเขาไล่หนีไปนอนอยู่พุ่นว่าซั่นอ่า
เอา
อืมมันสิไปว่านว่าบ่ได้ไงว่าซั่น
ครับ
สองแปดห้าซื้อเอารถไปงั้นเราเคยกินว่าสองแปดห้าว่าซั่น เขาว่าจังซี่ไหม อ่า
โอสิเมื่อวานแหเฮ็ดหยัง
เออ
ไปพุ่นไปหากินเหล้า
ไปหากินเหล้าเมื่อวานแหอย่าง
สองแปดห้าเคยกินบ่
แม่นไปหากินเหล้าเคยกินว่าเราสองแปดห้าว่าซั่นเออ
<laughs> โอ้ยคนสิไปหาป่ามากินไล่ไปกินเหล้า
เออ อันนี้ความฝัน
อันนี้คือความฝัน
แม่น เขาไล่หนีจาก หมองหาป่าเขาบอกว่าไปหากินเหล้าสองแปดห้าว่าซั่น
สองแปดห้าเคยกินบ่
เคยกินบ่ อ่า
อืม
ว่าสิบ่อันอันนี้จ้อยมันเป็นความฝัน
ครับ
วันออกไป ฝันแบบนี้แหละแล้วก็เลขล่างนี่มักแปดแปด อืมอันนี้มัก แปดแปด
โอ้แปดแปดเป็นเลขมักซื่อๆมันบ่ครับ
มักแต่ว่าก็อ่านว่าเลขงวดนี้ คันวิ่งวิ่งแปด
ถ้าวิ่งวิ่งแปดไปเลย
แปดตัวเดียว
โอ้ คือสิมักแปดแต่พอหอยไปหาปลากับบ่ท่านได้หอยว่านฮอดแหเขาก็ไล่หนีหรอกแหมคือสิมักแปด
มันเปลี่ยนสัตว์ แม่นเขาไล่หนีเขาบอกว่าไปนอนอยู่พุ่นน่ะ
อืมปลา
เคยกินว่าเราสองแปดห้าว่าสัน
อืม
เขาบอกว่าสิเลย <laughs> ในความฝันดิ
ครับ
มันแปลกๆนะก็เลย ล่อง เบิ่งล่องดู
อืม ปลากับบ่ท่านใดๆบ่
ป่ากับบ่ทันได้ได้เขาบอกมานอนกินเลย
ครับ มันนอนกินเหล็ก <laughs> นอนกินเหล้า
เออมานอนกินเหล้า สองแปดห้าว่าสันเขาว่า อันนี้ความฝัน
แต่ว่าพอหอยคือมัก คือมักแปดคือให้วิ่งแปดเนาะครับงวดนี้
แปดมาอย่างเดียว
แปดแน่นอน
แน่นอน จะสิบนสิล่างบ่รู้
ครับ
คันมันวิ่งก็ได้
บนล่างบ่ฮู้แต่ว่ามาแท้ๆแปด
บ่ฮู้ มาแท้ๆแปด
โอ้คือส่งมั่นใจแท้เนาะ
มันใจ เพราะว่าเขาเอาไม่กินบ่ได้เดี๋ยวนี้เห็นตัวเลขพร้อมนะในแก้วเรานะ เขาเราไม่กินเลยเลยสองแปดห้านะ
เอาได้กินพร้อม
ได้กินเราไหมว่า
บ่แม่นเขาเว้าซื่อๆ
บ่แม่นเขาเว้าซื่อๆในแก้วหันเลี้ยวไปเลยสองแปดห้าพร้อมดิ
โอ้
อันนี้เนี่ยเลขแบบว่ามันฝันเห็นมันไป
ครับ
นำเราสองแปดห้าฮื้อมาสั่น
เออ
กูคือว่าได้กินเหล้ามายี่สิบกว่าปีแล้วว่าสั่นกูเคยจะมากินเหล้าวันเดียวว่าสั่นเมื่อขึ้นมาโอ้ยฝันหามึงเอ้ยว่าสั่น
เออ
อันนี้เรียกฝัน
โอ้ยสมบูรณ์เป็นความจริงแน่เนาะสิเอาคักๆดิ
<laughs> เอาไว้แค่กินมันเป็นไปแล้ววะ อันนี้เลขฝัน
เออ
เขาเอาเราไม่ให้กิน
ครับ
ว่าจะไปว่านแหดิ
ครับ ปลาก็บ่ได้ดอกปลาแม่นบ่
ป้ากับว่าได้
แต่ว่าหังได้กินแต่เหล้า
เขาให้ ได้กินแต่เราเขาบอกขึ้นมากินเรา
ครับ
พูดนะ กินเหล้าอยู่พุ่นนะว่าซั่น กินเหล้าอยู่พุ่นว่าซั่น เขาเอาให้กินอย่างดีเลี้ยวไปเบิ่งนี่แก้วเราในความฝันเนาะ
ครับ
สองแปดห้านั่นนี่เขายังบอกอยู่
อืมตัวเลขก็มีพร้อม
มีพร้อม
ปากเขาก็เว้าพร้อม
ปากเขาก็บอกพร้อม
ปัดโทษปัดโทษปัดโทษ
นำเราลงไปรถสองแปดห้าเศร้ากินมายี่สิบกว่าปีแล้วนี่เนี่ย
ครับ
ว่าสิใส่เพิ่นอยู่ได้อย่างละห้าสิบหกสิบบาทอยู่นี่
<laughs>
อันนี้เลขฝัน
เลขฝันเนาะ
แมน
แต่ว่ากะ กะฟังไว้เนาะพ่อหอยเนาะเพราะว่านี่เป็นความฝันของพ่อหอย
แมน แมน
ครับแต่ว่าที่จริงนั่น อ่าตัวเลขของพ่อหอยกะ สองงวดแล้วที่หลุดมาเลขสัญจรมานี่
ลุดมาแมนครับแมน
ครับหลุดเลยบาดนี้บาดนี้บ่สัญจรบาดนี้
ลุดเลย อันนี้อันนี้ก็บ่รู้ว่าสัญจรหรือบ่สัญจร
บ่สันดอกบ่สิสันฮอดสามงวดพุ่นบ่คือจังได
เออ เพราะว่า มันฝันแบบนี้
ครับ
ลัทธิแบบนี้นี่ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
เออขันมากกะลองหยอดหยอดเบิ่งจะลดหางลอตเตอรี่ไว้เออ
จังหน่อยจังหน่อยเนาะ หาลอตเตอรี่ไว้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้จะเล็กจะน้อย
บาดนี้ มื้อนี้มันวันที่ ยี่สิบสามแล้วนี่ครับพ่อหอย
ยี่สิบสามแม่น
ฝันเทื่อเดียวนั่นบ่ครับ
ฮึ
ฝันเทื่อเดียวบ่ครับ
ฝันเที่ยเดียวแต่แต่อันเรียกออกมาแล้ว อืม
อืมฝันเทื่อเดียวเลยแต่ว่ากะจัง
อืม
ที่จริงแล้วโดยปกติแล้วพ่อหอยกับบ่ฝันซ้ำฝันซากหรอกเต็มที่งวดหนึ่งฝันจะประมาณมีอยู่สอง
แม่น
เต็มที่มีอยู่สองเทื่อ
สองเทื่อ แม่น
เท่าที่เขามาหาพ่อหอยนี่
แม่น แม่นนะครับ
ครับมีได้เลขมีย้ำเลขหรือว่ามีมาเปลี่ยนเลขมีเขานั่น
แม่น แม่น
คือฝันเทื่อแรกปุ๊บ
แม่น
ถ้าได้ตัวเลขปุ๊บกะ
อืม
รอบที่สองบ่ย้ำก็คือเปลี่ยน
เพื่อเปลี่ยน
ครับเท่าที่ติดตามแนวทางของพ่อหอยมา
แม่น เป็นจังซั่นลัทธิฝันมันเป็นจังซี่
นะครับ ครับอันนี้คือลัทธิของพ่อหอยนะครับเนาะ
แม่น สิบ่ฝันซ้ำซาก
ครับ
ว่าออกไป อืม นอนไปก็ธรรมดารับไปซื่อๆกดสุดๆพุ่นแล้ว
เอา เอาจังไดกะเอาเด้อปู่เอ้ยเพราะว่า
อืม
คันสิหลุดจังซี่นี่บ่ได้เฮ็ดบ่แล้วแท้ๆนี่บ่ศาลงศาลาบ่ได้เฮ็ดซ้ำล่ะแหมบ่แม่นว่าบ่แล้ว
บ่แล้วครับ แม่น
แนวสิเฮ็ดสิสร้างอยู่นี่ก็สิบ่พอได้แต่
บ่พอ
ฐานสิตั้งแท่งน้ำนี่ก็ ยังบ่ได้ฮอดใสอยู่
บ่ทันได้ฮอดไสมันบ่มีทรัพย์พุ่นน่ะทรัพย์มา
ครับ เสาก็ มัดเหล็กได้แค่สามต้น
ถามต้น
ต้นที่สี่
ว่าสิเอางวดเมื่อกี้นี่ล่ะเพิ่นบ่เข้าซะ
มันว่าเขาสา
แม่นก็เลยหลุด
ครับ ก็เลยบ่ได้เสาเพิ่ม
เขาเลยบ่ได้เสาเพิ่ม
เอาจังไดก็ งวดนี้ก็ อาศัยบารมีปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางนี่เนาะพ่อหอยเนาะ
แม่น อันนี้เป็นความฝันเพิ่นบอกว่ากินแล้วแต่ว่ากินแล้วเรานี่ว่าเอาไป
ครับ ครับ
เราสองแปดห้า
ครับ
อันนี้ความฝันในความฝัน
ครับ
เขาบอกเลยว่า สองแปดห้า
ครับ
เรานี่ กำลังหยิบแก้วมากิน สองแปดห้าก็เห็นอยู่ในแก้วแล้วนะ
ครับ
โอ้กูได้กินเหล้าสองแปดห้าแล้วว่าเจ้าของเมาหวานนี่เออ เอามันก็ผิดอินชี่ว่าสั่น
ครับ
เออกูว่ากูจะบ่กินเหล้ามานี่นี่สิบกว่าปีแล้วว่าสั่นมามาโอ้ยฝันบัดเลยเจ้าของฝันหูมาขึ้นมา
ครับ บัดนี้ อันนี้คือเป็นตัวเลขความฝันเนาะพ่อหอยเนาะบัดนี้
แม่น
งวดนี้ อ่างวด งวดใดพ่อหอยจังค่อยสิได้ทำพิธี
คิดว่า หม้อที่เขาภาษาพุ่นละ
เอามันมอแล้วดิครับนี่
หม้ออยู่แต่ว่ามัน มันตกลงกับปูไว้อยู่
โอ
เอ้อ
อ่ะครับมอนี่คือว่าใกล้ใกล้จะเนาะใกล้ใกล้จะเข้าพรรษาเนาะ
เออ แม่นใกล้ๆจะเข้าพรรษาแม่นครับ
เขาเอิ้นว่ามอ ใกล้ๆจะเข้าพรรษาตอนนี้ก็วันนี้วันที่ยี่สิบสองเข้าพรรษามันก็สิ้นเดือนหน้าท่านตัว
แม่น สิ้นเดือนนะ
ครับ
ครับแม่น
เหลือเวลาอีกสามเหลืออีกสามงวด
ครับ
กับเข้าพรรษา
สามงวด
ครับประมาณสามงวด
แต่ว่า สิทำพิธีก่อนสามงวดอยู่ดอก
ครับ
ถ้ามันได้กินได้ทานน้ำเพลิน
ครับ
อืม
หาเทือปูเพิ่นมาให้
แม่นให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับก่อนเข้าพรรษา
แม่นก่อนเข้าพรรษา อ่าแต่ว่าช่วงนี้ก็
ครับ
อาศัยความฝันหันบ่ฝันแล้วก็
เอฟ ซี ก็ท้าถ่าดิเลขทำพิธีพ่อหอยก็ได้
เออ เออ
พอเลขทำพิธีเคยเข้าเนาะ
มันเข้า
สามงวดติดผุนเนาะเลขทำพิธี
จะทำพิธีมันเข้า แต่ว่าเลขฝันนี่บางเทื่อโดนๆฝันแบบนี้ก็ เข้ากันดิอืมอืมมันฝันแปลกๆเออ
แมน ครับ
มันบ่ได้ว่าเฮาสิฝันแทบสิสู่คืนนี้สินะ
ครับ
มันก็
เลขฝันกับว่าธรรมดาคือกันนั่นแหละในส่วนของพ่อหอย
เป็นการฝัน แม่น แม่น
ครับ
ที่ฝันกับเขา
เลขทำพิธีก็ไม่ธรรมดา
ธรรมดา
นะครับเพราะฉะนั้นงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยอุ้ยเว้ากันตั้งโดนเรื่องเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งพ่อหอยโอ้ยเนาะ
เออ
<laughs> โอ้ย นะครับนี่ก็คือแนวทางของพ่อหอย นะครับ งวดประจำวันที่ ครับ ไปไหนพ่อหอย งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับผมเลขฝันพ่อหอยสองแปดห้านะครับล่างนี่แปดแปดในส่วนของเลขล่างแปดแปดเป็นเลขชอบซื่อๆดอก
ครับ เลขมักเลขชอบแมน
ส่วน ครับเลขฝันก็คือสองแปดห้า
แมนครับ
นะครับกินแล้ว
กินแล้วเราน่ะสองแปดห้าเขาเอาเราให้กิน
นะครับ ครับกินแล้ว อ่าได้กินคักๆงวดนี้
กินคักๆ
<laughs> แต่ว่าถ้าวิ่งก็คือแปดเลย
แปดเลยตัวเดียว
ครับผม แปดตัวเดียว
ครับ
นะครับ อ่ะโอเคครับพ่อหอย
ครับผม
จังใดกับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมรบกวนพ่อหอยซ้ำนี่แหละครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ